โคตะ มิอุระคัมแบ็กชกราชดำเนินอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ได้เจอบัวขาว แต่จะได้เจอกับยอดมวยฉายานักสู้ข้างถนน โคตะ มิอุระกำปั้นคนดังจากประเทศญี่ปุ่นเตรียมตัว ที่จะกลับมาชกที่เวทีราชดำเนินอีกครั้ง ในรายการราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ RWS ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้ ซึ่งมีการเปิดเผยว่าคู่ชกของโคตะในครั้งนี้ เป็นมวยอย่างโจ๊กเกอร์ไฟท์คลับขาห้าวสุดระห่ำจากวงการสตรีทไฟเตอร์ หรือที่หลายคนชอบเรียกกันว่านักสู้ข้างถนน ที่จัดว่าเป็นสตาร์ระดับแถวหน้าจากรายการสตรีทไฟเตอร์ในประเทศไทยอย่างไฟท์คลับไทยแลนด์ที่กำลังโด่งดังสุดขีด โดยครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่โจ๊กเกอร์ไฟท์คลับชกบนเวทีใหญ่อย่างราชดำเนินเนื่องจากที่ผ่านมาเจ้าตัวโด่งดังมากๆในโลกออนไลน์จากการชกข้างถนน ซึ่งไฟต์แรกที่เวทีใหญ่ได้ชกกับสุดยอดมวยอย่างโคตะ มิอุระเลยทีเดียว ซึ่งมีการเปิดจองบัตรเรียบร้อยแล้ว และกำหนดชกเป็นวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้